จริงมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราก็ต้องการจะวิ่งเข้าไปสู่ เอ ไอ ตามความต้องการของตลาดโลกนะครับ ดังนั้นความร่วมมือของเราก็ต้องมองหา partner ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นเป็น partner ระดับโลกจริงๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหัวเว่ยซึ่งเรามองแล้วว่าในเรื่องของ infrastructure เรื่องของ Data รวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยต้องบอกว่าเป็น leading จริงๆ ซึ่งเราก็เลยได้ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของหัวเว่ยนะครับ แล้วก็ ดูแล้วเราน่าจะไปด้วยกันได้ ก็เลยเป็นที่มาของของวันนี้นะครับคือการพูดคุยเรื่องของการวางร่าง โครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็เรื่องของการพัฒนาบุคลากรร่วมกัน จริง ๆ แล้ว เอ ไอ เนี่ยมันอยู่กับทุกคนและบางทีคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ เปิด TikTok ขึ้นมาเปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาเนี่ยดูรองเท้าปุ๊บมันขึ้นเต็มเลย อันนั้นคือ เอ ไอ ซึ่งมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมด แต่ตัวที่เป็นแรงผลกระทบมากๆสำหรับสถานศึกษาเนี่ยก็คือว่าเราต้องเตรียม workforce เตรียมแรงงานเข้าไปสู่ตลาดโลกเนี่ยถ้าเขาไม่มีทักษะ เอ ไอ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถแข่งขันได้จริงๆ ดังนั้นเรื่องของการเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ อย่างปลอดภัย แล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เอาไปต่อยอด เชิงธุรกิจได้เนี่ยเป็นภาระหน้าที่สำคัญของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ เราเลยจำเป็นต้อง move ไปในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อย่างพี่มิตรมิจฉาชีพเนี่ยเยอะมากเลย แล้วเขาสามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยในการปลอมหน้าปลอมเสียงทุกอย่างได้หมดแล้วตอนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปของประเทศเราเนี่ยไม่ทันเนี่ย เราอาจจะเสียเสีย ดุลทางการค้าอีกเยอะเหมือนกันให้กับพี่มิตรนะครับ ซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น จริงเรามองหลาย partner นะครับ แต่ว่า partner ที่มีความ ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีในด้านของเทคโนโลยีแห่งอนาคต รวมถึงการ infra พื้น infrastructure พื้นฐานด้านไอทีเนี่ยยังไงก็ตามหัวเว่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะต้อง ร่วมมือกันกับหัวเว่ยที่จะพัฒนาส่วนนี้ไปด้วยกัน
ต้องบอกว่าจริงๆในมุมของหัวเว่ยเองนะครับเราก็มีการวางรากฐานทางด้านของ Infrastructure นะครับแล้วก็ในมุมของการนำเอา เอ ไอ Technology นะครับแต่ว่าผมว่าที่สำคัญที่สุดคือเราทำการความร่วมมือในมุมของ ไอ ซี ที Academy นะครับหมายความว่าเราเอาการส่งทอดความรู้นะครับด้าน เอ ไอ นะครับมาต่อส่งต่อให้กับน้องๆนะครับที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าทางหัวเว่ยเองเราก็มีแผนระยะยาวกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่อนข้างเยอะนะครับก็จริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บไว้นะครับให้ทางอาจารย์ได้ค่อยๆโชว์ให้กับทางพี่ๆสื่อมวลชนเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่เห็นชัดเจนแน่ๆเนี่ย หลักสูตรของหัวเว่ยที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมแห่งอนาคตทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปเปิดการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยใช้วิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งฝั่งของหัวเว่ยแล้วก็ฝั่งของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะครับ ในนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของงานวิจัยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เราได้มีโครงการร่วมกันเรื่องการวิจัยแต่ว่าขออุบไว้ก่อน นะครับซึ่งแน่นอนว่างานวิจัยเหล่านี้มันต้องเป็นงานวิจัยที่ลงพื้นที่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราหอการค้าไทยเนาะเราต้องสามารถใช้เทคโนโลยีลงให้กับสร้างความเข้มแข็งกับผู้ประกอบการจริงๆของประเทศไทยให้ได้นะเป็นคีย์สำคัญนำร่องตอนนี้นะครับเป็นคณะทางด้านเทคโนโลยีทั้งหมดสี่คณะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเรามีเรื่องของหลักสูตรด้าน computer science ไอ ซี ที และ Data Science อยู่ เรื่องของความปลอดภัยไซเบอร์เป็นสิ่งสำคัญซึ่งหัวเว่ยก็โดดเด่นเรื่องนี้เหมือนกันนะครับในเรื่องของคณะบริหารธุรกิจซึ่งแน่นอนว่าบริหารธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นนักธุรกิจที่รู้เรื่อง เอ ไอ แล้วดังนั้นเขาจะต้องรู้เรื่องของ Data Analytics นะครับในเรื่องของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ระบบ ไอ โอ ที ระบบ Cloud สิ่งเหล่านี้ก็จะไปอยู่ที่คณะวิศวะวิศวกรรมนะครับที่จะวิ่งเข้าไปสู่ในหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ นะครับรวมถึงวิทยาลัยผู้ประกอบการซึ่งเป็นวิทยาลัยที่เปิดขึ้นมาเพื่อสร้างสตาร์ทอัพซึ่งเป็น High Tech Entrepreneur นะครับรวมถึง top สุดของเราอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือ Harbor Space at ยู ที ซี เป็นหลักสูตรที่ดึงเอาเพชร Talent ของทั้งโลกเข้ามาที่เขาไปมหาลัยอื่นไม่ได้แล้วเพราะเขาเก่งเกินไปเนี่ยเขามาเรียนที่นี่กับเราโดยการเอาผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเข้ามาเป็นอาจารย์ผู้สอนเลยนะครับซึ่งเราก็จะพยายามพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติตั้งแต่ นักศึกษาปริญญาตรีจนถึงผู้บริหารระดับสูงจนถึง talent ระดับโลกก็อยู่กับเราร่วมมือครั้งนี้เนี่ยแน่นอนการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะครับเราตั้งเป้าไว้ในการผลิตโปรแกรมเมอร์นะตามกระทรวงอวเลยเขาต้องการ หนึ่งหมื่น คนเราก็จะเสริมเข้าไปนี่แหละ หนึ่งหมื่น คนต้องมีของเราเนี่ยแหละ <laughs> เข้าไปร่วมมือนะครับอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของนวัตกรรม เราไม่สามารถจะแข่งขันในเรื่องการผลิตได้ดีเท่าเดิมอีกแล้วเราต้องสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อแข่งขันในตลาดโลกได้ดังนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยก็จะออกไปอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็จะเน้นย้ำเรื่องของการสร้างนวัตกรรมเรื่อง เอ ไอ ให้เด่นชัดมากขึ้นในปีที่จะถึงนี้เหมือนกันในการร่วมมือครั้งนี้นะครับจะมีเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องของเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น การร่วมมือกันในการพัฒนาหลักสูตรร่วมกัน การร่วมมือกันในการพัฒนางานวิจัย การร่วมมือกันในการพัฒนาสินค้าและบริการให้เป็น innovation ผ่านเครือข่ายของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและหอการค้าไทย รวมถึงเครือข่ายของหัวเว่ยนะครับที่จะเข้าไปนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ออกไปข้างนอกนะครับ รวมถึงเราจัดหลักสูตรระยะสั้น แล้วก็พัฒนาบุคลากรไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะนักศึกษาปริญญาตรีเท่านั้นนะครับ หลักสูตรระยะสั้นอื่น ๆ ที่จำเป็นต้องใช้ Certificate นะ Professional Certification ที่ร่วมมือกันหัวกับหัวเว่ยเนี่ยก็จะเตรียมจ่อคิวกันมา เพื่อให้ความรู้กับประชาชนคนไทยต่อแน่นอน